ฉี่บ่อย ฉี่ไม่พุ่ง ฉี่ขัด หลายๆอย่างตามมาเป็นก้อนเลยนะต่อมลูกหมากเป็นก้อนเลยนะปวดมาก แต่ก่อนเนี่ยวิ่งวิ่งออกกำลังกายได้แต่แต่พออาการเริ่มหนักขึ้น วิ่งไม่ได้เลยมีอาการปวดมากปวดเอวบางทีปวดเอวปวดถึงท้องน้อยบางทีปวดปวดต่อมลูกหมากมากผมก็เริ่มกินเลยเริ่มเปิดกินตั้งแต่ซองแรก กินไปเรื่อยๆวันละซองสองซองเนี่ยอาการที่เราเป็นต่อมลูกหมากโตรู้สึกได้เลยว่าเบาขึ้น เบาขึ้นเบาขึ้นแล้ว ในส่วนที่ปวดร้าวตามตามสะโพก หรือบางทีปวดตามท้องน้อยหรือบางทีฉี่บ่อย ฉี่บ่อยมากกลางคืนที่ฉี่ วันละเจ็ดแปดรอบก็ลดลง ลดลงแล้วฉี่พุ่ง ฉี่ก็แต่ก่อนนี่ขุ่นเลยนะขุ่น แล้วก็บางทีนี่เหลืองมากเลยแต่ตอนนี้ใสแจ๋วแล้วก็ฉี่พุ่งดีมากเลยค่อยๆยุบลงยุบลงอาการอาการดีขึ้นตามลำดับจากสุขภาพ ที่เมื่อยล้าไปทำงานก็เมื่อยเพลียกลับมากระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงมีมีพละกำลังขึ้นมามีสุขภาพแข็งแรง